ตอนนี้เรามาดูกันก่อนค่ะ ตัวแทนจากองค์กรนะคะ ที่จะมาแสดงพลัง แสดงเจตนารมณ์แสดงจุดยืน นายแพทย์ดิเรก เอกบวรวงศ์และคณะหมอและคณะพยาบาลจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงต้อนรับคณะแพทย์และพยาบาลจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็
ขอรายงานตัวต่อ วินยูชนคนใจกล้าแห่งราชดำเนิน ที่ยืนอยู่ตรงนี้ผมนายแพทย์ดิเรก เอกบวรวงศ์จบแพทยศาสตร์ศิริราชตอนนี้เป็นกุมารแพทย์จากเมืองคนดีสุราษฎร์ธานี และที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือกลุ่มวิชาชีพสีขาวชาวโรงพยาบาล แพทย์เภสัชทันตะเจ้าหน้าที่ทุกระดับตบมือให้กับพวกเขาหน่อยครับ ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มีความกล้าในอดีต พวกเราก็เหมือนกับทุกท่านที่เคยเป็น เราเคยเป็นไทยเฉย แล้วเขาเรียกพวกเราว่าอะไรครับ เขาเรียกเราว่าสลิมครับ วันนี้ผมดีใจที่ ทุกท่านเมื่อเจอความทุกข์คับแค้นใจ สลิมทั้งหลายวันนี้ได้กลายเป็นต้มยำกุ้ง และวันพรุ่งนี้เราอาจจะต้องเป็นองค์บาก พี่น้องครับกลุ่มพวกผมที่อาสามายืนคุยกับท่านวันนี้ มีสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่ง อยากจะมาบอกจุดยืนของกลุ่มวิชาชีพบุคลากรทางการแพทย์ เรื่องที่สอง อยากจะอาศัยเวทีนี้ พูดคุยกับท่านนายกยิ่งลักษณ์โดยตรง เรื่องที่หนึ่ง จุดยืนที่กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้นับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทย ไม่เคยมีบันทึกเลย ครั้งนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ออกมาต่อต้านพระราชบัญญัติพรบฉบับนี้ถึง 90% อีก 10% นั้นไม่ใช่ว่าเห็นด้วยแต่ว่าต้องดูแลคนไข้ครับพี่น้อง ทำไมพวกหมอต้องมายุ่งเรื่องการเมือง ต้องมาเกี่ยวเรื่องกับความเดือดร้อนชาวบ้านหมอก็อยู่สุขสบายดี ผมคิดว่ารัฐบาลและหลายท่านยังเข้าใจผิดกับวิชาชีพผม วิชาชีพแพทย์ถูกสอนมาโดยพระราชบิดาว่า ความสุขส่วนตนนั้นเป็นที่สอง ความสุขของประชาชนนั้นเป็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้พี่น้องรู้สึกเดือดร้อนทุกข์ยากกับกฎหมายหรือรัฐบาลฉบับนี้เรียกมาเลยหมอออกมา จุดยืนนี้สำคัญ พวกอาชีพผมไม่ได้ว่างงานไม่ได้มีเวลามากเพราะฉะนั้นรีบเผด็จศึกเร็วๆ พี่น้องครับ วิชาชีพพวกผมที่ออกมา ซุ่มเสี่ยงก่อจริยธรรมผมก็ขอบอกขีดเส้นจุดยืนเราให้ชัดเจนว่า จุดยืนของวิชาชีพบุคลากรทางการแพทย์ไม่อิงพรรคการเมือง ไม่ได้อิงสีอะไรผมอิงอย่างเดียวศีลธรรม และไม่ว่าพรรคการเมืองไหนขึ้นมาเป็นรัฐบาลและมันทำเรื่องชั่วๆพรบแบบนี้เราก็จะออกมาลุยกับมัน พี่น้องครับ อะไรทำให้บุคลากรกลุ่มพวกผมถึงได้ฮึกเหิมขนาดนี้ ผมอยากจะบอกท่านว่าผมไม่ได้เป็นหัวหน้า ไม่ได้เป็นหัวหน้าม็อบและผมภูมิใจจะบอกแนะนำให้ท่านรู้จักหัวหน้าม็อบของผม จิตวิญญาณอาจารย์พุทธทาสแห่งสุราษฎร์ธานี สู้กับเรื่องผีๆมันต้องใช้พระครับพี่น้อง มันชนะเราไม่ได้ จุดยืนที่สามที่ผมจะต้องคงความเป็นจริยธรรม จรรยาบรรณแพทย์เอาไว้ ผมไม่ได้จับผิด ไม่ได้ตำหนิไม่ได้มีคติบุคคล รสนิยมส่วนตัว วิชาชีพผมจับแต่เรื่องชัดๆเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดตำหนิหรือพูดวิจารณ์อะไรผมขอดูแต่พฤติกรรม พฤติกรรมจะบอกความจริงที่ชัดเจน ผมยกตัวอย่างเช่น รัฐบาลบอกว่าพรบฉบับนี้ มีสิ่งที่ดีทำให้เกิดปรองดองมันสวยงามเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย แต่พฤติกรรม สภาทำไมลุกลี้ลุกลนลับลับล่อล่อล่อไปถึงตีสี่ตีห้ามันน่าไว้ใจไหมพี่น้อง ผมในวิชาชีพแพทย์เนี่ยบอกตรงๆสงสัยครับ ทำไมมันขยันอย่างนี้อยากตรวจปัสสาวะมันทุกคนเลยครับ มันต้องกินยาอะไรไปแน่ครับ พี่น้องครับ ผมจะพูดแต่พฤติกรรม เพื่อให้คงความจรรยาผมไว้ได้ผมจะไม่พูดเรื่องอื่นนอกจากนี้ดีชั่วชัดๆพูดจริยธรรมและเรารับประกันเราไม่พูดคำหยาบถ้าไม่จำเป็น ผมออกตัวแทนตัวเองไปแล้วต่อไปนี้ผมขอใช้เวทีนี้ขออนุญาตพูดคุยกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ ขอสารนี้ถึงแก่รัฐบาล ข้อที่หนึ่งพรบนิรโทษฉบับนี้ในความเห็นส่วนตัวของกลุ่มวิชาชีพแพทย์ มันคือมะเร็งของชาติ มะเร็งร่างกายมันทำลายชีวิต แต่มะเร็งของชาติฉบับนี้มันจะทำลายศีลธรรมจิตวิญญาณของความเป็นไทยเราหมดสิ้น ไม่ต้องมีคือมีแปรกันละ พี่น้องครับ ถ้าเรารู้แล้ววันนี้ที่เรารอดมาได้ ก็เพราะมีสองเหตุผล เหตุผลที่หนึ่ง เรารู้เร็วครับ เรารู้ทันนี่มันหายขาดได้นะพี่น้อง จะเอาหายขาดไหม ข้อที่สอง ที่มันไม่ลุกลามก็เพราะเรามีภูมิต้านทานดีแบบพี่น้องนี่ไง ผมเลยห่วงใยว่า รัฐบาลบอก180วัน6เดือน พี่น้องจะเอาไหม6 เดือน เอาไม่เอา ท่านนายกโปรดฟังนะครับ ในความเห็นแพทย์ของผมโรคมะเร็งถ้าต้องผ่าตัดและมันหาได้รีบทำเลยครับ อย่ารอ6 เดือน และผมก็อยากจะบอกว่าพวกเราต้องจับตา เพราะแต่เชื้อมะเร็งนี้มันเกิดขึ้นปูดขึ้นมาใหม่6 เดือนเราอาจจะได้สวดบังสกุลประเทศไทยได้ให้มันผ่านมา สารที่สองที่ผมอยากจะฝากบอกถึงท่านนายกและรัฐบาล ก็คือเรื่องวาทกรรมที่ท่านพูดซ้ำๆอยู่เรื่อยว่าเสียงข้างมากคือประชาธิปไตย ทุกท่านเห็นด้วยไหม นั่นแหละที่ผมจะบอก ประชาธิปไตยที่ท่านมาพูดมันเสี้ยวเดียวเขาเรียกว่าประชาธิปไตยแบบอันธพาล ประชาธิปไตยมันต้องมีอีก3เสี้ยวครับ เสี้ยวที่หนึ่ง ประชาธิปไตยจะต้องมีศีลธรรมกำกับ ผมขอโค้ดคำของท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับ ท่านอาจารย์กล่าวไว้ว่า ในบรรดาการปกครองทั้งหมด ถ้าไม่มีศีลธรรมเสียแล้ว ประชาธิปไตยเสียงข้างมากนี่จะเลวร้ายที่สุดต่อประเทศชาติ
ค่ะ
ถ้าท่านยังนึกไม่ออกผมขอโค้ดภาษาอังกฤษสู่สากล The democratic without moral is the hell for the people. ผมแปลเป็นไทยให้พี่น้องเข้าใจว่า ประชาธิปไตยที่ไม่มีศีลธรรมมันคือนรกของประชาชน ประชาธิปไตยที่ไม่มีศีลธรรมมันคือนรกของประชาชน ข้อที่สอง ประชาธิปไตยจะครบองค์อยู่ได้ ต้องฟังเสียงประชาชนไม่ใช่ฟังเสียงคนคนเดียวจากต่างประเทศ นั่นมันรัฐบาลรีโมท องค์ประกอบที่สามที่จะครบประชาธิปไตยเต็มใบ ก็คือรัฐบาลต้องทำทุกอย่างต่อประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ใช่ทำเพื่อนามสกุลหรือตระกูลใครตระกูลเดียว นั่นคือประชาธิปไตยที่ครบองค์ทั้งสี่ด่าน นั่นแหละครับผมอยากขอให้รัฐบาลและท่านนายกเวลากล่าวใช้คำวาทกรรมว่าเสียงส่วนใหญ่ประชาธิปไตยพี่น้องช่วยเช็คด้วยนะครับครบองค์หรือเปล่าครับ ผมขอข้อสุดท้ายข้อที่3เมื่อเช้านี้เอง ขอร้องรัฐบาลขอร้องท่านนายกว่า ขอให้พฤติกรรมที่ท่านแสดงต่อพวกเรา จริงใจและชัดเจน พรุ่งนี้ยังมีเวลาครับที่ท่านจะทำให้มันชัดออกมา แต่วันนี้ผมเริ่มไม่สบายใจ ท่านนายกพูดบอกมาว่าอยากปลองดองอยากให้ทุกคนรักกัน แต่ผมเป็นห่วงว่าวันนี้ มีการหลอกมีการทำให้กลุ่มเสื้อแดงเข้าใจผิด ท่านคิดยังไงครับ อยากให้คนไทยทั้งสองสีคนเสื้อแดงก็คนไทยเราก็รักคนเสื้อแดงเข้าใจคนแดงท่านนี่แหละครับอยากให้เราปลองดองแสดงออกมาชัดๆครับว่าท่านจริงใจต่อประชาชนไม่อยากประชาชนรบกันครับ สุดท้ายหมดแล้วครับ ท่านนายกครับ ม็อบที่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ม็อบแบบเก่าที่ท่านรู้จักแล้ว นี่คือม็อบสายพันธุ์ใหม่ ม็อบนี้ไม่ได้มีแรงจูงใจของค่าจ้างไม่ได้เป็นแฟชั่นไม่ดูใครล้างสมองม็อบนี้คือผู้ที่เดือดร้อนและทุกข์จริงๆครับ ข้อที่สอง ท่านอย่าดูว่าม็อบพวกผมจะมารบอะไรกัน ม็อบนี้ไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไรฮะอาวุธใหญ่สุดของผมคือนกหวีดเท่านั้นครับ
ขอเสียงนกหวีดดังๆด้วยค่ะขอบคุณอาจารย์หมอดิเรกค่ะและคณะแพทย์พยาบาลจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบพระคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ